สวัสดีเจ้า วันนี้มากิ๋นไส้กรอกอีสานตวยกั๋นเจ้า ไส้กรอกอีสานมีรสเปรี้ยวกับรสธรรมดาเจ้า บ่เปรี้ยวเจ้า ไส้กรอกอีสานตวยกั๋นเจ้า ลำๆ เจ้า อันนี้เป๋นยำปลากระป๋องเจ้า เรียกว่าจะยำปลากระป๋อง ใส่อันเนี้ยจ้ะ ใส่กระเทียมหอมแดงเจ้า แล้วก็พริกป่นหื้อหน้อย ยำ อยากกิ๋นยำปลากระป๋องเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า ยำปลากระป๋อง ใส่พริกป่นหื้อหน้อยเจ้า ใส่พริกแห้ง พริกแดไปแล้วนะ จะใส่พริกป่นหื้อมันนัวหื้อหน้อยเจ้า เนี่ย แล้วก็บีบมะนาวใส่ เนี่ยเจ้า บีบมะนาวใส่หื้อหน้อย คนมักส้มก็ใส่สักสองกีบเจ้า สองสามกีบ นี่เจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า ลองดู พริกเจ้า